สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา อันนี้เขาเรียกว่านโพรง บางท้องถิ่นเรียกว่านผีปอบ หรือว่าว่านกระสือ อันนี้ก็ใกล้จะโทรมแล้วครับ เพราะว่า มัน ฝนใกล้จะหมดแล้ว เข้าสู่หน้าหนาว ผมเห็นมีบอนอีกอยู่อีกกอหนึ่งครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปดู อันนี้จะเป็นบอนหูช้างป่าก้านลาย เพราะที่ก้านก็จะออกมีลักษณะสีเข้ม แล้วก็มีลายเป็นจุดๆ ข้างหน้าโน้นยังมีอีกกอหนึ่ง อันนี้มันจะเป็นยอดภูเขาหินนะครับ บางพื้นที่จะมีลักษณะเป็น เป็นรูเป็น หุบเป็นเหว อันนี้เป็นบอนหูช้างป่าก้านเขียว ออกดอกไปแล้ว นี่กำลังเป็นเม็ด ครับก็พาดูชมสิ่งละอันพละน้อย อันนี้ไม่รู้กระเถาอะไร ส่วนนี้คือมะนาวผี แต่ต้นยังเล็กอยู่ ไม่รู้ว่ากระเถาอะไร ขนาดใหญ่มากครับ ขึ้นมาจาก โพรงหิน แต่หูช้างป่าก้านลายนี่สวยครับ ใบขึ้นมันเลยครับ ก้านจะมีลักษณะสีเข้มออกสีน้ำตาล แล้วก็มีลายจุดๆ ครับก็นำมาแบ่งปันกันชมครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ